สวัสดีทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกท่านนะครับไปสรุปนะฮะ What's New ประจำเดือนสิงหาคมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ หัวข้อแรกครับเรื่องของ Featured Launch ครับ Featured Launch มีอะไรบ้างเอ่ยนะครับ เป็นเรื่องของนะฮะความปลอดภัยบน Gmail นะครับจะเห็นว่านะครับถ้านะฮะรุ่นใหม่นะฮะถ้ามีการส่งเมลผ่านเว็บนะฮะหรือบน Android นะครับถ้าอีเมลส่งมาแล้วไม่มีการ authent นะครับดูไม่น่าเชื่อถือนะครับนะ Google นะฮะจะทำการนะฮะมีเครื่องหมาย แจ้งเตือนนะครับว่าเมลนี้นะครับดูไม่ปลอดภัยนะครับแล้วก็มาพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับว่าเราจะตอบกลับอีเมลนี้หรือไม่นะครับนะหรือในส่วนของลิงก์ที่ดู มีความเสี่ยงนะครับนะ Google ก็จะเตือนมาให้เหมือนกันนะแต่อันนี้ก็เฉพาะบนเว็บนะครับโอเคถ้าไปดูต่อครับในส่วนหัวข้อ Work Together ครับ Work Together นะครับในเรื่องของ Google Plus ครับจะเห็นว่า Google Plus มีการปรับโฉมใหม่นะครับหลายท่านก็อาจจะได้ใช้แล้วนะครับเพราะจริงๆแล้ว Google Plus สามารถที่จะเลือกใช้เนี่ยเป็นหน้าจอโฉมใหม่ได้ หรือจะใช้ยังใช้เวอร์ชันเก่าอยู่ได้นะครับซึ่งหน้าตาใหม่นี้ก็จะมี ฟีเจอร์เนี่ยให้เล่นมากมายทีเดียวนะครับ ต่อไปครับหัวข้อ Work anywhere ครับ Work anywhere ครับแน่นอนครับสำหรับนะฮะการใช้นะครับพวก Google Doc Sheet Slide นะครับบน Android App นะครับสามารถที่จะใช้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับสามารถที่จะซูมนะครับ เข้าไปแก้ไขข้อมูลในคอลัมน์ต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค ไปหัวข้อ Simple to use ครับ Simple to use นะครับในเรื่องของนะครับการเปิดวิวดูพวกไฟล์ที่ไม่ใช่ Google Doc นะอย่างเช่นพวก PDF หรือพวก Microsoft Office หรือ Image ต่างๆนะครับ Interface จะดู clean ขึ้นนะครับก็คือหมายความว่าเวลาที่เราเอาเมาส์มาอยู่ตรงเอกสารตรงกลางเนี่ยครับ พวกเครื่องหมายซูมหรือว่าเครื่องหมายที่อยู่ด้านบนหัวเนี่ยก็จะหายไปนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะซูมเรื่องของตัว Spreadsheet ได้นะครับได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียว โอเค ต่อมาครับมาดูในส่วนของตัว Inbox by Gmail นะครับ Inbox นะฮะเป็นฟีเจอร์อีกตัวหนึ่งที่นะฮะ มีทีม Gmail ทำขึ้นมานะเพื่อให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นนะครับ โดยนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ เจ้าตัว Inbox เนี่ยจะเข้าไปนะฮะ involve กับตัว Trello แล้วก็ตัว GitHub นะครับ Trello ก็คือตัวที่ช่วยนะครับ organize นะฮะข้อมูลต่างๆ เรื่องของทำคนที่ทำพวกโปรเจกต์ต่างๆเนี่ย Trello จะช่วยส่วนตรงนี้ให้นะครับ ส่วน GitHub นะฮะก็จะเป็นเรื่องของนะฮะ การทำงาน collaboration นะครับด้วยกันนะฮะก็ตัวนี้นะฮะจะมีการนะฮะเตือนโชว์บอกนะฮะว่าถ้าเรามีการใช้งานทั้งสองส่วนนี้นะครับ มีอะไรอัปเดตนะครับและที่เราต้องทำบ้างตรงนี้นะครับ ส่วนของ เจ้าตัว Inbox นะฮะอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีการผูกกับเจ้าตัว Google Alert นะครับ ถ้าเรามีการไปผูก Alert นะข้อมูลที่สนใจตัวไหนไว้นะครับ ก็จะมีการ notify แจ้งเตือนมาให้บนมือถือนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาครับ มาดูในส่วนของเจ้าตัว Google Form บ้างนะครับ Google Form ตัวนี้เนี่ยเพิ่มความสามารถมาให้ครับ ณ วันนี้นะครับ สามารถนะฮะที่จะใส่รูปนะครับไปที่ Google Form ได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถามนะฮะในรูปแบบว่าให้เลือกนะครับว่าเอ้ยถ้าชอบโลโก้แบบนี้หรือไม่นะครับ หรือว่ารูปที่เห็นนี้ขอความเห็นหน่อยว่ามีความเห็นว่าอย่างไรนะครับ เพิ่มได้แล้วนะครับใน Google Form นะครับ เราไปดูตัวต่อไปครับ ในเรื่องของ Google Drive ครับ อันนี้เขา improve ในเรื่องของการดาวน์โหลดไฟล์ครับ เพราะเมื่อก่อนเวลาดาวน์โหลดไฟล์ลงมาที่เครื่องตัวเองเนี่ย เวลาดาวน์โหลดไฟล์ไฟล์ใหญ่ๆครับ ก็จะมีปัญหานะฮะ ปัจจุบันนี้นะจะเห็นว่าเวลาเราดาวน์โหลดนะครับเขาจะมีการ compress ไฟล์นะครับนะฮะแบ่งเป็นหลาย ๆ ไฟล์นะครับแล้วก็การตั้งชื่อต่างๆเนี่ยก็จะตั้งชื่อให้สวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะฮะ ต่อมาครับ ในเรื่องของเจ้าตัว Google Hangout นะฮะ เจ้าตัว extension ของ Google Hangout นะครับ ก็ทำดีขึ้นครับตอนนี้นะฮะเขาสามารถที่จะ integrate นะครับ เจ้าตัวหน้าแชทนะฮะไว้ในหน้าจอเดียวนะครับ ซึ่งนะครับผู้ใช้ใหม่ถ้ายังไม่ได้ลงตอนนี้เวลาลงเจ้าตัว Google Hangout Chrome Extension เนี่ยก็จะได้ตัวเวอร์ชันใหม่ไปเลยนะครับแบบนี้นะครับ ต่อมาครับเรื่องของการ casting นะครับ casting ก็คือการเหมือน push หน้าจอไปนะฮะไปที่เจ้าตัว Hangout นะครับ ตอนนี้นี่ครับที่ตัว Chrome นะฮะที่ตัว Chrome เอง Chrome Browser นะครับ ถ้าเราไปคลิกที่เจ้าตัว 3 จุดมุมขวาเนี่ยนะครับ มันจะมีหัวข้อ cast อยู่นะครับ เราสามารถที่จะ cast อย่างเช่นเจ้าตัวสไลด์นะครับ ไปที่เจ้าตัว Hangout ได้เลยดีมากเลยนะครับ ต่อมาครับ ในเรื่องของการดู detail นะฮะเจ้าตัว Document นะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะดู detail ได้ในส่วนของเจ้าตัวโฟลเดอร์ใน Google Drive ใช่ไหมฮะ ตอนนี้เราสามารถที่จะดูเจ้าตัว information ต่างๆ เหล่านี้นะฮะบนพวก Doc Sheet Slide ได้ด้วยนะครับ มาในหัวข้อต่อไปครับ เป็นหัวข้อ Business Ready ครับ Business Ready มีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับเรื่องนี้ครับ เป็นเรื่องที่สำคัญครับ เรื่องของ Security ครับ เจ้าตัว Android นะครับนะฮะได้นะครับผูกกับเรื่องของ security ไว้ คือหมายความว่าถ้ามีใครนะครับไปล็อกอินนะฮะหรือไปใช้ device ไหนนะครับ ก็จะมีการ notify แจ้งเตือนนะว่า เฮ้ย มีคนเนี่ยนะกำลังล็อกอินด้วย account เราอยู่นะครับ บนเครื่องไหนก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ให้เราเช็คว่าสิ่งที่เขาล็อกอินมาเนี่ย คือตัวเราจริงหรือเปล่านะครับ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับโอเคครับ แล้วก็ในเรื่องของเจ้าตัว Log Analyzer นะครับ ที่อยู่ใน Google App Toolbox เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการพัฒนามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็คือสามารถที่จะเอาข้อมูลนะฮะมาใส่แล้วก็gen ข้อมูลออกมานะครับ และ analyze ข้อมูลได้สะดวกง่ายขึ้นนะครับ อ่านง่ายขึ้น เคลียร์ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องของสำหรับแอดมินนะฮะ อันนี้ก็คือ เวลาที่เราเนี่ยฮะมีโดเมนหนึ่งแล้วเราบอกว่าเอ๊ะเรามีการไป take over บริษัทมา หรือเรามีการเปลี่ยนชื่อโดเมนนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะ change นะฮะจาก secondary domain เนี่ยกลายเป็น primary domain ได้แล้วนะครับใน admin console โอเค เยี่ยมเลยนะครับ ที่ผ่านมานั่นคือนะฮะสรุปนะครับ What's New นะในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็มีหลายอย่างที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ และยังไงเดี๋ยวเดือนหน้าถ้ามีอะไรอัปเดตอีกจะมาแจ้งกันอีกทีนะครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ